โอเคค่ะนักเรียนคะในวันนี้นะคะเราก็มาดู เนื้อหานะคะที่ครูจะสอนนักเรียนค่ะเกี่ยวกับการใช้นะคะรูปแบบประโยคของ there is กับ there are ค่ะ แล้วก็มีการใช้ some กับ any ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อที่จะให้เราเกิดความเข้าใจในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะการใช้ there is กับ there are วันนี้เดี๋ยวครูมีตัวอย่างประโยคนะคะที่อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนเลยนะคะเรามาดูความหมายของ there is กับ there are กันนะคะ there is กับ there are นะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัวนี้จะแปลว่านะคะเขาเรียกว่ามีนะคะ ตัวนี้นะคะ there is กับ there are แปลว่ามีนะคะส่วน some กับ any ก็จะใช้อยู่ในรูปของประโยคต่างๆดังต่อไปนี้นะคะเรามาดูกันที่ประโยคแรกค่ะเราเรียกว่าประโยค บอกเล่านะคะ ตัวนี้ there's ย่อมาจากคำว่า there is นะคะจะตามด้วย คำนามเอกพจน์นะคะเนาะก็อย่างเช่น a museum there is a museum หรือรูปย่อก็คือ there's a museum ต่อไปเราใช้ there are นะคะ there are มักจะตามด้วยคำนามพหูพจน์นะคะนามพหูพจน์ เช่น there are some house there are two shopping malls นะคะแต่หน้าคำที่เป็นคำนามพหูพจน์หลังคำว่า there are เรามักจะใช้คำว่า some นะคะเช่น there are some house หรือ there are some two shopping malls นะคะ แต่ถ้าหากพูดถึงประโยคปฏิเสธนะคะปฏิเสธเราจะมีคำว่า is not หรือ are not อยู่ในประโยคด้วยนะคะเช่น there isn't a library ไม่มีห้องสมุดอยู่เลยนะคะหรือใช้คำว่า there is not a library นั่นเองนะคะต่อไปถ้าประโยคบอกว่าไม่มีโรงเรียนเลยสักแห่งนะคะก็จะกลายเป็น there aren't มาจากคำว่า there are not any school นะคะ ต่อไปค่ะประโยคคำถามแล้วก็ตอบอย่างสั้นนะคะ เช่นเราจะเอา is มาไว้หน้า there หรือเอา are มาไว้หน้า there นั่นเองนะคะตัวอย่างเช่น there is a hospital ที่นี่มีโรงพยาบาลไหมนะคะถ้าบอกว่ามีก็ตอบ yes there is ถ้าไม่มีก็สามารถตอบได้ว่า no there isn't นั่นเองนะคะต่อไปถ้าเป็น คำนามที่เป็นพหูพจน์เราก็จะใช้เป็น are there any house are there any house มีบ้านอยู่แถวนี้ไหมนะคะตอบว่า yes there are มีนะคะแต่ถ้าไม่มีต้องตอบว่า no there are not นั่นเองนะคะ สำหรับหลักการใช้ some กับ any นะคะ จะมีหลักการใช้ดังนี้ค่ะ เราจะใช้ there are ตามด้วย some นะคะ แล้วก็เป็นคำนามที่อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะเช่น there aren't ใช้นะคะ any restaurant are there any restaurant สรุปก็คือเราจะใช้ some นะคะในประโยคบอกเล่า แต่ถ้าหากเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธนะคะ เราจะเปลี่ยน some เป็น any ทันที แต่ที่สำคัญนะคะ some มักจะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ซึ่งคำนามนับไม่ได้เราจะถือว่าเป็นรูปพหูเอกพจน์เสมอนะคะ แล้วก็จะใช้ some นำหน้าคำนามที่นับได้ แต่จะต้องอยู่ในรูปของพหูพจน์เท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับต่อไปเรามาลองดูแบบฝึกหัดกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรดูข้อที่ 1 ค่ะนะคะจากการที่เราศึกษาเมื่อกี้นี้นะมาดูข้อ1ข้อ1ย่อยค่ะ We use there is and there isn't นะคะ with singular nouns. Example, a museum, a cat, a house เห็นไหมคะ เราจะใช้ตัวนี้นะ เป็นสิ่งที่เราใช้ there is หรือ there is not isn't นั่นเองนะคะ กับคำนามที่อยู่ในรูปของเอกพจน์นั่นเองนะคะ และเราจะใช้ค่ะ We use there are หรือนะคะ and there are not นะคะ กับ plural noun ก็คือใช้ there are หรือ there are not กับคำนามที่เป็นอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะที่สำคัญนะคะ there are มักจะตามด้วย some ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า และ there aren't หรือ are there any นะคะ ซึ่ง any เนี่ยมักจะอยู่ในประโยคปฏิเสธแล้วก็ประโยคคำถามนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดที่ 2 กันค่ะ ก็จะใช้เป็น there is หรือ there are นะคะ หนูก็ต้องดูก่อนว่าตัวที่อยู่นะคะ หน้าหรือหลัง there is there are เนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ถ้าหากว่าเป็นเอกพจน์เราก็ใช้ there is เช่นข้อที่ 1 ค่ะ There is a big shopping mall in our town นะคะ กับตอนนี้ค่ะมี three Canadian ชาวแคนาเดียน3คนนะคะเรา There are three Canadian girls in my school แล้วก็ถ้ามี books หลายเล่มก็จะเป็น There are some books under your bed อันนี้ a big party มีแค่อย่างเดียวก็จะกลายเป็น There is a big party on Saturday. It's my birthday. อันนี้มี a new คนเดียวค่ะ ก็จะกลายเป็น There is a new interactive whiteboard in my school นะคะ ที่ห้องเรียนของฉันมีกระดานอัจฉริยะแค่อันเดียวนะคะ ต่อไปที่ 6 ค่ะ ก็จะกลายเป็น There are two swimming pool in this sport complex นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการใช้ there is และ there are อย่างง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูประโยคอื่นๆอีกเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นแบบฝึกหัดที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่านักเรียนจะเติมได้ไหม
CD1, track 23.
What's in your town, Emma?
There's a big movie theater and an international school. There aren't any parks. Are there any parks in your town?
Yes, there are. There are some beautiful parks. And there is a shopping mall called Go Shop. Is there a sports complex in your town?
No, there isn't. But there is a modern art museum.
เป็นไงคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องหัดฟังนะคะ แล้วก็ฝึกเติมประโยคนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้และก็สรุปการใช้ there is there are ไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงทักมาถามคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวพบกันในครั้งต่อไปคุณครูมีสาระดีๆมาฝากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ